โอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
อายุ
ค่อยๆลุกพี่บอย ทุกคนเลยอ่ะ
ก็เลยรู้
ไหวมีแล้ว
อะไรที่ยุงเหรอ
ไม่ใช่กันพยุง
นะครับ มากครับ
เอกก็ช่วยซื้อ อาวุโสโอเค
ขอบคุณมากนะครับ
เข้ามา
ต้องตามอายุไหม
อ๋อแบ่งอายุด้วย
ตามอายุเดี๋ยวจะเกี่ยงจะเกี่ยงกัน
มานี่
ได้ไหม
มานี่
เชิญค่ะเชิญค่ะเข้ามาเลยค่ะเด็กๆเข้ามาเลยตามตามกันมา
รักษาข้าว
ค่ะ
รักษาข้าวเลย
สวย
ได้ดิฉันได้ถ่ายรูป
ได้เลยค่ะ
ถ่ายรูปกับคนหล่อ
ดิฉันได้ถ่ายรูปยังคะ
ห้องนี้สวย
รูปได้ไหมคะ
ไม่ได้เดี๋ยวไปรูปตรงนู้น
ครับขอบคุณมากครับ
ช่วย
ได้ไม่ได้
เราต้องแบบเก็บตา
ให้คนตัวเล็ก
ทั้งหมดเลยนะวันนี้จะเอารวยเท่าไหร่กี่ล้าน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสกเป่าขาให้
ได้ถ่ายยังถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เลขาผู้จัดให้แล้ว
ชมพู่ถ่ายทุกคน
ปีใหม่นะครับ
เราจะอยู่ไม่เยอะหรอกมันจะอยู่
มีใครซื้อหวยยัง
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวรอท่านบอก
สิบสองล้านนะคะของไก่
ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นยืน
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ลืมไปห้องนี้เขามีกระจกนะ
เวลาเช่นกัน
กันติด กล้องไปชัดแจ๋วเลย
มาหน่อย
พี่จะถ่ายเยอะ
ไงชมพู่ถ่ายให้แล้ว
ถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ
สวยอ่ะ สวยไหม สวยสวยเหรอ
ได้สิ
ชื่อผู้ถ่ายอยู่
เหมือนลูก
สารน้อง
เขาเขาคนน่ารักเขาก็ดูน่ารัก
ไม่ได้
ถ้าคนไม่สวย
ทำน้องแบบนี้ไม่ได้
พี่ก้อยเราหน้าหน้าไม่ได้โดนแป้งสักคนก็ไม่สวย
น้องพอมาทานรีบ
แล้วบอกหนูหันไปมองกระจกหนูตกใจ
คนนี้เล่นน้ำทั้งวันเลยค่ะท่านอธิการ
อย่าไปพูดพี่น้องแบบนั้น บูพี่น้องไม่ได้นะ
ครับผมขอบคุณมาก
เนี่ยสับสนระหว่างน้องปูนกับน้อง
เขาสูงเหมือนกัน
อันนี้น้องใหม่สวนแพนนะคะ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะคนนี้ค่ะน้องตูน
อ๋อเหรอ
เสียแล้ว
ค่ะ
แนะนำแนะนำเลย
แต่สองคน
สั่นสั่น
หนาว
ไม่ใช่หนาวเหรอ
โอ้ยใส่ผ้าห่มหนาว
เพิ่งเล่นเมื่อกี้เข้าเข้าไปห้องน้ำ
ก็เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรอยากจะขออวยพรให้กับพวกเราทุกคน ที่ตั้งใจทำงานให้กับมหาวิทยาลัยเรามาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องใหม่น้องเก่าพี่เก่าพี่ใหม่นะครับ ก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้ทั้งปีนะครับขอให้พวกเราทุกคนมีความสุข มีความเจริญ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้เราสมตามที่เราตั้งใจทุกอย่าง แล้วก็สุขภาพสำคัญมากให้ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดี นะครับขอให้ร่ำรวยเฮงๆทั้งทั้งปีเลย แล้วก็ตั้งใจช่วยกันพัฒนามสเราไปด้วยกันตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
พวกเรา
ครับสาธุ
ถ่ายรูปรวมท่านไหมเดี๋ยวให้ท่านนั่งค่ะ
ถูกใจกันค่ะ
ปูนน้องปูนหมดไหมคะน้องปูน
ไม่หมดออกไปข้างนอกเลยค่ะ
พูดออกไปข้างนอกไม่หมดน้องปูนได้เลยไหมคะ
mini heart ค่ะ
นี่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะจับแก้ม จับแก้ม จับแก้ม
แก้มใคร
จับแก้มใครบอกด้วย
จับแก้มค่ะ
โอเค
ไหลแล้ว
ได้เลยครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ